ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องการนับเพิ่มทีละสองกันค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กับพี่บีผึ้งกันก่อนค่ะ
สวัสดีเราแฮมมี่ วันนี้เราจะพาไปตามหาน้ำผึ้งกับเพื่อนผึ้งอีกครั้ง แต่วันนี้เพื่อนๆต้องทายให้ถูกว่าเราจะเก็บน้ำผึ้งใส่โถหมายเลขอะไร และต้องเก็บกี่ชิ้นถึงจะครบสิบชิ้น ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก่อนอื่นเราต้องเตรียมโถน้ำผึ้งก่อน เริ่มจากโถหมายเลขหนึ่ง หนึ่งแล้วก็สอง สองแล้วก็สาม สามแล้วก็สี่ วันนี้เราจะไปเก็บน้ำผึ้งมาเรียงให้สูงเท่ากับความสูงของโถน้ำผึ้งเลยนะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เอ วันนี้เราจะต้องเก็บกี่ชิ้นนะ อ่ะ หนึ่งชิ้น ได้แล้ว ไปวางเรียงเลย หนึ่งชิ้น วางชิ้นที่หนึ่ง หนึ่งชิ้น วางชิ้นที่สอง หนึ่งชิ้น วางชิ้นที่สาม สี่ชิ้น วางชิ้นที่สี่ สูงเท่ากันแล้ว ช่วยกันนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ๊ะ คราวนี้จะมีกี่ชิ้นนะ อู้ สองชิ้น เก็บไปเลย สองชิ้น วางชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง สองชิ้น ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สี่ เย้ สูงเท่ากันแล้ว คราวนี้สูงเท่ากันเร็วมากเลย เพราะเราเก็บครั้งละสองชิ้น โถหมายเลขสอง แล้วเป็นหมายเลขสี่ แล้วเป็นหมายเลขหก แล้วเป็นหมายเลขแปด แล้วเป็นหมายเลขสิบ เพื่อนๆคิดว่าคราวนี้เพื่อนผึ้งจะต้องเก็บน้ำผึ้งครั้งละกี่ชิ้น เพื่อที่จะให้ครบสิบโถ เราลองไปออกตามหาน้ำผึ้งกัน เพื่อนๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลย เอ๊ะ น้ำผึ้งอยู่ไหนนะ เจอแล้ว สองชิ้นนี่เอง เก็บไปเลย สองชิ้นวางชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองไปต่อ น้ำผึ้งสองชิ้นอีกแล้วเก็บไปเลย วางชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองโถที่สี่แล้ว น้ำผึ้งอีกสองชิ้นเก็บไปเลย วางชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองโถที่หกแล้ว เจอน้ำผึ้งสองชิ้นอีกแล้ว วางชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองโถที่แปดแล้ว เย้เจอสองชิ้นอีกแล้วเก็บไปเลย วางชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองโถที่สิบแล้วเย้ครบแล้วเพื่อนๆช่วยกันนับนะ โถหมายเลขสองโถหมายเลขสี่โถหมายเลขหกโถหมายเลขแปดโถหมายเลขสิบ เพื่อนๆเห็นไหมว่าน้ำผึ้งเพิ่มขึ้นครั้งละสองคราวนี้เพื่อนๆมาลองดูบนเส้นจำนวนบ้างนะเพื่อนผึ้งจะเริ่มจากหมายเลขสองบินไปหมายเลขสามบินไปหมายเลขสี่เพื่อนผึ้งบินผ่านไปสองหมายเลข ลองดูอีกครั้งนะเพื่อนผึ้งจะเริ่มจากหมายเลขสี่บินไปหมายเลขห้าบินไปหมายเลขหก เพื่อนผึ้งจะบินอีกครั้งเริ่มจากหมายเลขหกบินไปหมายเลขเจ็ดบินไปหมายเลขแปดเพื่อนผึ้งบินผ่านมาสองหมายเลขสุดท้ายแล้วเพื่อนผึ้งบินจากหมายเลขแปดบินไปหมายเลขเก้าบินไปหมายเลขสิบ เป็นยังไงกันบ้างสนุกไหมเอ่ยวันนี้เพื่อนๆได้เรียนรู้การนับเพิ่มครั้งละสองเริ่มต้นด้วยเลขอะไรนะใช่สองสี่หกแปดสิบ ครั้งหน้ามาเจอกันใหม่วันนี้บ๊ายบาย
เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการนับเพิ่มทีละสองแล้ว เดี๋ยวเด็กๆมาดูตารางนี้นะคะ เราจะนับเพิ่มทีละสองไปพร้อมๆกันค่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ เด็กๆมาดูภาพนี้นะคะ อ่า เด็กคนนี้กำลังอาบน้ำอย่างชื่นใจเลย ฟองสบู่ลอยขึ้นไปบนอากาศเลย เดี๋ยวเรามานับเพิ่มทีละสองกันนะคะ โดยดูควบคู่กับตารางด้านซ้ายมือไปด้วยนะคะ เริ่มแรกจากสองค่ะ เขาเขียนมาให้แล้ว สองแล้ว สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ อ่า เด็กๆเขียนตามทันไหมคะ ถ้าไม่ทันสามารถหยุดสต็อปได้เป็นระยะระยะนะคะ ต่อมาค่ะ ทีนี้ตัวเลขเพิ่มขึ้นแล้วเป็นการนับเพิ่มทีละสองจากหนึ่งถึงห้าสิบนะคะ ครูแอมวงแดงการนับเพิ่มทีละสองไว้ให้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูที่ภาพด้านขวามือจากสนามเด็กเล่น เราจะนับเพิ่มไปหาเด็กที่ขี่จักรยานนะคะ นับเพิ่มทีละสอง เด็กๆดูไปพร้อมกันนะคะ ดูควบคู่ระหว่างตารางซ้ายมือและภาพขวามือไปด้วยนะคะ สอง สี่ ต่อไปเป็นเลขอะไรคะ หก แปด สิบ สิบสอง เลขอะไรคะ สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ เลขอะไรคะ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ เลขอะไรหายไปคะ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก สี่สิบแปด ห้าสิบ ค่ะ ค่ะ ต่อไปเด็กๆมาช่วยครูแอมหาอุปกรณ์ในการอาบน้ำกันหน่อยนะคะ เด็กๆมาดูที่วงแรกค่ะ ไม้ม็อบถูพื้น ใช่อุปกรณ์ในการอาบน้ำหรือเปล่าคะเด็กๆ ไม่ใช่เลย ต่อมาค่ะ ผ้าขนหนู ใช่ ใช่อุปกรณ์ในการอาบน้ำหรือเปล่าคะ ใช่ใช่ไหมคะ เพราะว่าอาบน้ำเสร็จเราต้องใช้ผ้าขนหนูในการเช็ดตัวค่ะ ให้ตัวแห้ง ต่อมาแชมพู ใช่อุปกรณ์ในการอาบน้ำไหมคะ จากที่ครูแอมอธิบายมาเมื่อกี้ ใช่เลย แชมพูเอาไว้สระผมไงล่ะคะ สระผมบ่อยๆ ผมจะได้สะอาด ไม่มีเหาอยู่บนศีรษะนะคะ ต่อมาไม้กวาดใช่อุปกรณ์ในการอาบน้ำไหมคะ ไม่ใช่ ต่อมาส้อม ใช่อุปกรณ์ในการอาบน้ำไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ ต่อไปสบู่เหลวค่ะ ใช่อุปกรณ์ในการอาบน้ำไหมคะ ใช่ค่ะ เอาไว้ฟอกตัว ทำความสะอาดร่างกายให้ร่างกายสะอาดค่ะ ต่อมาฝักบัว ใช่อุปกรณ์ในการอาบน้ำไหมคะ ใช่ค่ะ ครบแล้วค่ะ เด็กๆตอบถูกกันบ้างหรือเปล่าคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปเรียนรู้ศัพท์กันบ้างค่ะ ดูที่ภาพแรกเลย ภาพกระป๋อง แคน กระป๋อง เด็กผู้ชายคนนี้อ้วนมากเลยค่ะ อ้วนเหมือนครูแอมเลย fat อ้วน ตัวอะไรคะ เจ้าแมวเหมียวนั่นเอง cat แมว อันนี้เสื่อค่ะ mat เสื่อ เมื่อกี้เราได้ดูคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย an แล้วก็ at กันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆช่วยครูแอมดูแต่ละคำหน่อยค่ะ ว่าอักษรตัวแรกอะไรหายไป คำแรกที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ แคนกระป๋อง ตัวอักษรข้างหน้าที่ ตัวอักษรข้างหน้าที่หายไปคือตัวอะไรคะ ครูแอมใบ้ให้ออกเสียงเค เค ตัว C นั่นเอง เค แคนกระป๋อง ต่อมาค่ะ คำนี้ fat อ้วน ตัวที่หายไปข้างหน้า อักษรที่หายไปข้างหน้าออกเสียง f f ตัวอะไรคะ F นั่นเอง F fat อ้วน คำต่อไปค่ะ เจ้าแมวเหมียวภาษาอังกฤษ cat ตัวหน้าที่หาย อักษรตัวหน้าที่หายไป ออกเสียง k ตัวอะไรคะ ตัว C นั่นเองค่ะ k cat แมว คำสุดท้ายค่ะ อักษรที่หายไปข้างหน้าออกเสียง m m ตัวอะไรคะ ตัว M นั่นเอง M mat เสื่อ วันนี้วันอังคารสีชมพูนะคะ ให้เด็กๆทำใบงานตามแถบสีชมพูนะคะ